ทุกคนจ้า มื้อนี้
ใช่ต้นดก
สิขายเด้อจ้า นี่สิขายเด้อ บักพร้าวยายบู หลายเป็นตาหน่ายพุ้น เจ้าเบิ่งโลด เพ่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
พี่ทางพี่
ซุมแก่แล้วกะ ซุมพอดีกะพอดี ซุมบ่ทันพอดีนี่กะ น้ำนี่หวานคักจ้ะ
ต้นหนึ่งยังดกคัก
นี่จ้ะ พันธุ์เตี้ย
เตี้ยก็เตี้ยเกิน เตี้ยเกินประมาณ หนูสิยอดเลาะขี้ดินแล้วโลด เบิ่งมา
ว่ามันพอดีบ่ สิผ่าเบิ่ง
ผ่าเบิ่งจักหน่อยกัน
นี่ล่ะมั้ง หน่วยนี่ล่ะมั้ง นี่ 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 นี่แม่ นี่ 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 หน่วยนี่
หน่วยใหญ่
เออ
ใหญ่โพด เอาหน่วย
ฮะ บ่ว่ามันสิพอดีบ่แม่
หน่วยใหญ่ก็เอาไป เอาไปให้ยายเดิน ชิมเบิ่ง
เออ เอาแซงนี่เบิ่ง เหลือกินก็สิจำหน่ายล่ะจ้ะ
นี่ กินบ่หมด นี่มากินหมดกับค่ะ
อีกจักประมาณ 2 อาทิตย์เนาะ อันนี้บ่สมบูรณ์ปานใด
เป็นบ้า ต้นนี้นี่มีบ่ล่ะ
อันนี้พันธุ์หยัง
เนี่ย เขาก็เป็นปีแรกด้วยต้น
มันเป็นหน่วยจังไดดอก หน่วยยาวๆ เนาะ
หมานี่
ดกคักดกแน่ พันธุ์นี้หยังล่ะนี่
บักม่วงหยังล่ะ
บักม่วง
ลูกดก
มันพ่อน้ำ ม่วงลูกดก
<laughs> ลูกดก ว่ามันเหลืองขมิ้นนี่
บ่แม่นบักม่วงใหญ่ติ
บ่
แต่ว่าขูได้แม่นี่
โอ้ย มันขูมันก็สิหลายโล หลายคักเกินประมาณ